สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง วันนี้มาว่าการ การปลูกลำไยพี่น้อง การทำลำไยลำไยก่อนฤดูพี่น้องว่าแม่นนอกฤดูเลยพี่น้องก่อนฤดู เพราะว่าอหย่างเขาต้องว่าก่อนฤดูพี่น้องให้เขาออกดอกก่อนฤดูประมาณ สามสิบวันนะครับคือเดือนหนึ่งพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเหมาะกับการขายนี่ครับ หลังจากฉีดสารโพแทสเซียมคลอเรตไปสองรอบพี่น้อง ผมใช้สารสี่ขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรครับเอ็มร้อยสิบขวด แล้วก็แคลเซียมโบรอนห้าร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตรพี่น้องฉีดประมาณสองรอบพี่น้อง ช่วงลำไยใบเพ่นสลัดพี่น้อง ออกค่อนข้างแก่ครับ ตอนนี้ก็อัปเดตวันที่ ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ตอนนี้ลำไยเริ่มแทงยอดพี่น้อง แทงยอดขึ้นมาพร้อมกับตาดอกพี่น้อง นี่ครับ เขาจะเป็นใบบางยอดเขาก็จะเป็นใบก่อนบางยอดเขาจะเป็นดอกไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นใบแล้วก็มาเป็นดอก คือ การออกดอกกับบ่ได้ยากพี่น้อง คือการให้น้ำในการกระตุ้น ในการออกดอกพี่น้องนี่ครับ น้ำซอยในการออกดอก แต่ว่าเฮาอย่าให้ ดูพี่น้องให้เทีเดียวพอพี่น้อง ให้ทีเดียวแบบเปียกชุ่มหน่อยหนึ่งรอบทรงพุ่มเขาสิไปกระตุ้นการออกดอก ถ้าเฮาให้รอบสองเขาจะกลายเป็นใบ เฮาให้รอบแรก พอพี่น้องพอน้ำไปซอยกระตุ้นการเจริญเติบโตนี่ครับ นี่ครับเขาจะเป็นตาดอกลำไยอีดอพี่น้องพิกัดก็อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามพี่น้องตอนนี้ลำไยออกดอกแล้วครับตอนนี้เขาเรียกว่าลำไยก่อนฤดูพี่น้องว่าเป็นนอกฤดูเลยพี่น้อง ก่อนฤดูไปเดือนหนึ่งนี่ครับ ก็ถือว่าตาดอกสวยงาม เพราะว่าอากาศหนาวสิซอยกดให้เขา กลายเป็นตาดอกเพิ่มขึ้นอีกพี่น้อง เพราะว่าหนาวนี่ ซอยหยุดยั้งการเจริญเติบโตทางใบ เขาเลยเป็นดอกเพิ่มขึ้นอีกพี่น้องเฮาหดน้ำทีเดียวพอได้พี่น้องแล้วลำไยผู้ใดให้สารให้ฮอร์โมนแล้วก็ นี่ครับ ผมให้สารโพแทสเซียมคลอเรต สี่ขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรครับ ฉีดไปสองรอบพอพี่น้องนี่ครับถือว่าดอกสวยงามครับลำไยอีดอ ดอกสวยงามครับ